ชีวิตของข้อย มักม่วน มักไปตามธรรมชาติน่ะค่ะ มักอยู่กับน้ำกับป่า มักเบิ่งนกเบิ่งปลาจั่งซั้นนะค่ะ มันมีความสุขเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ธรรมชาติอยู่นี่ก็สวยงามค่ะ อยู่ในใกล้ๆ กับหมู่บ้านที่ข้อยอยู่ ข้อยก็ว่ามันสะดวกสบาย เอารถมาจอดแล้วก็กว้างขวางค่ะ หม่องจอดรถ นี่ก็เป็นสะพานให้คนย่างมาเบิ่งริมน้ำ หรือว่าถ้าข้างถนนจั่งซี้ค่ะ ก็สิมีหม่องให้เราย่างปลอดภัย มันสิเป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามอยู่ค่ะ เวลาต้นไม้หรือว่าดอกไม้บานสิงามหลายค่ะ นี่ล่ะค่ะ ทุกเสาร์อาทิตย์ข้อยก็สิมักมาย่างเล่นอยู่ในเมืองนี่ มันเป็นเมืองเก่าค่ะ ก็สิมีของขาย มีร้านอาหาร มีสิ่งของแบบให้เราเบิ่งบ่เบื่อน่ะค่ะ แต่ส่วนหลายสิเป็นร้านขายของเก่าค่ะ ร้านขายมือสอง พวกเครื่องประดับบ้าน ของตกแต่งบ้าน ของสวยๆ งามๆ ที่เขาเอิ้นว่ากิฟต์ช็อปที่เป็นมือสองอะค่ะ ในแม่น้ำก็สิมีนกเป็ดน้ำ หรือว่านกกระยางขาวก็บ่แน่ใจค่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกล ข้อยก็แนมบ่เห็น ข้อยก็ได้แต่ซูมเบิ่งเอาค่ะ ว่ามันงามหลาย ก็สิบินเต็มหนองค่ะ คันเรามายามบ่ายๆ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นกแฮ่งสิหลายค่ะ แต่ว่าข้อยมาแต่เช้าโพดค่ะ นกก็เลยยังบ่หลาย บาดนี้ข้อยก็เลยย่างมาเบิ่งร้านกิฟต์ช็อปน่ะค่ะ มีหลายหลายค่ะ แถวหมู่บ้านข้อยที่ว่าข้อยอยู่ มีโต๊ะ เก้าอี้ ถ้วยชาม กล่องที่เป็นกล่องไม้อะค่ะ กล่องเก่าๆ เป็น 200-300 ปีจั่งซี้ค่ะ เพิ่นเอามาขาย เป็นพวกโต๊ะเฟอร์นิเจอร์อายุหลายๆ ร้อยปีค่ะ คล้ายๆ ไม้สักบ้านเรา แต่ว่าก็บ่แม่นไม้สักค่ะ หมายถึงว่าเป็นไม้เก่า ไม้เนื้อแข็งสมัยโบราณจั่งซี้ค่ะ ยกสองคนบ่ขึ้นเด้ค่ะ ต้องยกสี่ห้าคน ข้อยเข้าไปเบิ่งโต๊ะ ว้า โต๊ะมันเป็นไม้ท่อนหนึ่งเลยอะนะค่ะ เพิ่นเอามาเฮ็ดโต๊ะ จั่งว่าบ่มีปัญญาสิยกได้ดอกค่ะ ได้แต่เบิ่ง นี่ค่ะ ก็สิมีเสื้อผ้ามือสอง สมัยโบราณจั่งซี้ค่ะ โต๊ะเก้าอี้จั่งซี้ หรือว่าบ่โบราณก็เอามาขายเป็นมือสองค่ะ ผู้ใดอยากได้อิหยังก็มาหากัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จั่งซี้ค่ะ เก้าอี้นั่งหน้าบ้านจั่งซี้ ก็เป็นไม้เป็นแผ่นจั่งซี้ค่ะ เขาเจ้าขายกัน เป็นเมืองเก่าเนาะค่ะเนาะ เป็นเมืองเก่าแก่หลายร้อยปีค่ะ ตึกก็ยังเป็นตึกเห็นเก่าๆ สภาพแบบโบราณน่ะนะค่ะ เขาเจ้าก็ทาสีปรับปรุงใหม่ แต่ว่าโครงสร้างแบบยังดีเบิดอยู่จั่งซี้ค่ะ ถึงสิเป็นตึกเก่า แต่ว่าโครงสร้างเขาเจ้าเฮ็ดหนาแน่น แล้วก็แข็งแรงเนาะค่ะ สมัยโบราณ ก็ได้ย่างออกกำลังกายไปนำค่ะ ทุกเสาร์อาทิตย์ ก็มีหม่องให้เฮาแนม เฮาเบิ่งไปนำ รถราก็บ่หลายค่ะ เขาเจ้าก็จอดกัน มันเป็นแหล่งซื้อของเก่าเนาะค่ะเนาะ ซื้อแบบเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ถ้วยชามเก่าๆ เอาไปประดับบ้าน ส่วนมากก็สิเป็นคนที่สนใจจั่งซั้นค่ะ จั่งมาเบิ่ง อันนี้ค่ะ หม่องนี้มันเป็นร้านกาแฟ แต่เขาเจ้าบ่ทันได้เปิด ข้อยก็มายืนท่า แต่ว่าก็ท่าบ่ไหวดอกค่ะ ก็เลยได้ย่างไปร้านอื่นก่อน เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปค่ะ ก็มาตากแดดพร้อมค่ะ ย่างผิงแดดยามมื้อเช้า นี่ค่ะ คนก็บางคนเขาเจ้าก็มาหาซื้อของ ซื้อเก้าอี้ ซื้อโต๊ะจั่งซี้ค่ะ ถามแล้วก็ราคากัน ข้อยก็ได้แต่เบิ่งแต่แนมไป เพราะว่าข้อยก็มาบ่อยค่ะ มาย่างดู๋อยู่หม่องนี้ มันมีแหล่งช้อปปิ้งก็หลาย แต่ว่าแหล่งช้อปปิ้งเขาเจ้าปิดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้เปิด มันเช้าโพด ก็เลยได้มาย่างเบิ่งร้านขายมือสอง หรือว่าขายของที่ระลึก เขาเอิ้นว่ากิฟต์ช็อปก็ได้ค่ะ จั่งซี้ เป็นพวกตุ๊กตาจั่งซี้ค่ะ สมัยโบราณ เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น ตาฮักตาฮัก อายุก็เป็น 100 ปีพู้นค่ะ สมัยโบราณเนาะ เขาเจ้าไปท่องไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นจั่งซี้ บาดนี้เขาเจ้าบ่อยู่แล้ว หรือว่าเขาเจ้าเสียชีวิตไป เขาเจ้าก็เอามาขายจั่งใดจั่งซี้ แล้วลูกหลานเขาเจ้าก็เอามาขายต่อ แต่ว่าก็บ่เอาดอกค่ะ บ่มีหม่องสิเก็บเรือนเจ้าของ แต่เสื้อผ้าก็เต็มแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ได้แต่มาเบิ่งความสวยงาม ความเก่าแก่ของโบราณค่ะ ก็เป็นวัตถุโบราณเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดงดงามอีหลีค่ะ สมัยโบราณ เขาเจ้าละเอียดละอ่อน เขาเจ้าบ่ได้ใส่เครื่องปั้นออกมาเนาะ เขาเจ้าใช้มือซะส่วนหลาย ปั้นก็เป็นปั้นดินเผาจั่งซี้นะค่ะ ลายก็เป็นลายเขียนจากมือ ลายถ้วยอะ ข้อยก็ยืนเบิ่งอยู่ค่ะ